สวัสดีตอนสายๆนะครับ นี่พามาชมสวนไม้เศรษฐกิจนะ เนื้อที่ตรงนี้ที่ปลูกได้2 ไร่นะครับ ปลูกเสร็จแล้ว2 ไร่ เนื้อที่ทั้งหมดมีอยู่8 ไร่ก็ปลูกแต่มันยังไม่โต พวกนั้นจะยังไม่โตนะ ปลูก สัมปปิก็ได้จะเรียกว่าสัมปปิก็ได้นะครับ ไม้ผลเราก็ปลูกนี่ มะขามเทศนะครับ พันธุ์สีชมพู กำลังออกดอกเลย เห็นไหม ดอกมะขามเทศสีชมพู แล้วก็จะมีไผ่กอใหญ่ๆอยู่2 กอตรงนี้ กอเล็กๆอีกหลายกออยู่นะนู่นกอหนึ่ง ก็จะมีไม้พะยุง ไม้สักไม้กระพี้เขาควาย สมอไทยสมอพิเภก ไม้มะขาม ไม้ตะเคียนไม้ยางนา แล้วก็ประเภทไผ่ แล้วก็อะไร จันแดงอินเดียก็มีนะ จันแดงอินเดีย แล้วก็ฟางแดง แล้วก็นี่ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ปลูกใหม่นะ ปลูกปีที่ผ่านมาแหละติดแล้วไม่ตายแล้วล่ะ สวนของเราเองนะนี่ คนปลูกป่าครับคนปลูกป่า แล้วก็ต้นลูกหว้าใหญ่ก็มีนะลูกหว้าใหญ่มีอยู่ 4-5 ต้น ปลูกไว้ให้นกกินนะครับ นี่ต้นลูกหว้าใหญ่ โน่นต้นหนึ่งอยู่ไกลๆนั่นนะต้นใหญ่เบ้อเร่อต้นนั้น น่าจะ 7-8 เมตรได้ละ แล้วก็ปลูกขนุน ขนุนก็ปลูกนะ แต่กินไม่ได้กินเราก็ไม่รู้เราปลูกไปเรื่อย ปลูกไปเถอะครับอย่าไปคิดอะไรมากมายปลูกป่า ได้ความร่มเย็น ก็มีนกปีศาจมาอาศัยแล้วก็ได้หาอยู่หากินนะ ตัวใหญ่ นะ ไม้อายุ ปลูกปี661 6 ปีเนาะ16 ปี ครับ ตอนแรกตรงนี้เป็นหินนะ ผมก็เอาหญ้านี้มาปลูกเนี่ย หญ้าจักรพรรดิอะไรเนี่ย ไม่รู้เขาเรียก ที่เขาเอาไปเลี้ยงปลา ปลูกไว้ แล้วก็ตัดออกเรื่อยๆให้มันเป็นดินนะครับเป็นปุ๋ย นี่ความแห้งแล้ง ก็ขุดบ่อไว้อยู่นี่ก็จันหอม จันหอมตอนนี้5 ปีแล้วเนี่ย ไฟไหม้เดสมอลเล่ไป2 ครั้งแล้วครับ นี่ ก็จะมีคลองน้ำอยู่ให้พาดูคลองน้ำ น้ำนี่เหลืออยู่เมตรหนึ่งนะครับ นี่ คลองยาวไปนู้นอ้อมทำเป็นรูปตัวยูตรงนี้ ทำเป็นรูปตัวยู นี่ ฝั่งนู้นก็จะปลูกแล้วปลูกสักปลูกพยุงเหมือนกันนะครับ ไม้สักไม้พยุงไม้แดง ไม้ประดู่แล้วก็ไม้สะเดา มองทันสายไปเร็วเกินไปหรือเปล่า แล้วก็จะมีต้นพุทรา อันนี้ซื้อพันธุ์มาแล้วเดี๋ยวเอามาเสียบกิ่งนะครับ วันนี้ก็จะพาชมเท่านี้นะ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับเอาแถมนี่ ไผ่หวานครับไผ่หวาน